TAEGO Challenge ของเราเนี่ย ก็เรียกว่าน่าจะได้เห็นฟอร์มกันเลยครับ แล้วนี่ฮะ โดดสุดท้ายของวันนี้ครับผมกับแผนที่อิรังเกลครับ บริเวณขวาล่างนะครับโนโวเรปนูเย่ครับผมขึ้นไปทางซ้ายบนครับผ่านทางกัตก้าครับจบบริเวณฮอสพิทอลเลยครับ
ใช่ครับ โอ้โห ก็ลายเครื่องบินแบบนี้ครับ ทีมที่ลงบริเวณยาสนายาเซเวนี่สตอเบอร์เนี่ย โซนนี้อาจจะลำบากหน่อยครับ ในการที่จะต้องไปตัดรถกับลายตรงบริเวณกลางแผนที่นะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าแน่นอนฮะสำหรับเกมสุดท้ายอย่างที่ผมพูดไปครับผมอีอารีนาอยู่แล้วครับผมผมชอบแซงช็อตสุดท้ายดิ
อืม โอ้ ปาดหน้าเค้กเหรอ
ใช่ครับแล้วเกมนี้วงจบล่างไง อีอารีนาดักสะพานได้สามทีม
เฮ้ยฮะโหโอ้โหอิ่มๆนะ
โอ้โห
โห
โอ้ของจริง
เกมนี้เหรอเกมนี้ผมเลือก New New Gen แล้วกัน
New Generation นะวันนี้
อืม ใช่
แชมป์เรียกว่ายิงเยอะสุดเกมแรกอ่าต้องใช้คำนี้ครับผม
ใช่ เน้นแบบบ้าๆไปเลยทีมแบบเน้นยิงใช่
เน้นบ้าเลยนะ
เน้นบ้าไปเลย
โอ้โหนี่ครับ Purple Moon ครับผมเกมที่แล้วก็บ้าเหมือนกันครับสิบหกคิวครับ
อืม
เกมเดียวกดมาครับนี่ฮะ แต่ทีม number one ครับผมโอ้โห
โอ้ไปตัดรถไมต้ามาได้ครับเวอร์จูครับ
ใช่ครับ ไอ ที เอส ครับลงไมต้าเลยฮะ
วงแรกที่ไหนดีเนี่ย
ล่างอยู่แล้วครับ
เฮ้ยกะเอาแบบครอบก่อล่างเลยเหรอ
ชอบเลย
รอดูรอดู โอ้
นะเป็นไง
พระเจ้าช่วยโอ้โห
มาแล้วดิโอ้โหของจริงฮะ อันเนี้ยเดเทดอาร์เอนเจลวิ่งผ่านสะพานซ้ายโดน อี เอ ดัก
เอาเอาแล้วมาแล้ว มาแล้วคุณโอ้โห
ผมมองการไกลเลยกันไกลลิฟเลย
ต้องรอดูรอดูก่อนรอดูก่อนเผลอๆกลับขึ้นเกาะบนเนี่ย
นั่นเดี๋ยวผมว่านะ
หงายอะนะ
โอ้โห นะครับผมนี่ฮะ ตัดภาพมาตรงนี้ครับผมบริเวณทีม New House เลยครับ
ใช่ครับไมต้านะ
ใช่ครับ
ก็ชิวๆไปครับตอนนี้ครับไม่ได้มีการลงทับที่กันแล้วนะครับ
เรียกว่าในช่วงเฟสที่หนึ่งนะครับยูรังเกลครับผม ฟาร์มฟาร์มกันไปครับผมตอนนี้
นี่ครับ เรสซีสปอร์ตครับที่โนโวเรฟโนเย่ครับ
แดนพลาโบครับผม พาพาซ่ามิสเตอร์แฟงแล้วก็ไอดีนะครับ เนี่ยเรสซีครับ ก็ตอนนี้อันดับที่สิบสามของตารางนะเรียกว่าเกาะคะแนนกันไปก่อนครับ
ประคองประคองแต้มไปครับ ตามมาที่ สาม เอ ครับ Attack All Around ครับ จอร์จโพฝั่งด้านบนนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ครับอยู่อันดับที่สามนะครับ สามสิบหก แต้ม ยังอยู่ในโซนที่มีโอกาสที่จะลุ้นที่หนึ่งของวันนี้นะครับ ถ้า Purple Mood ไม่ได้คิวเพิ่มไปมากกว่านี้ละ
ใช่ครับผมถ้า Attack All Round ปิดไก่ได้ได้สักห้าคิวเนี่ยถ้าประมูลไม่ได้เลยก็มีสิทธิ์ได้เลยครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะทูเรียทอนไฟว์ครับผม ถมพงษ์ธนดลหัสวัฒน์โรซิเต็ด เจ อาร์ นะครับ
เดเทครับมาเล่นด้านใต้เขา ห้าจี แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โหอยากปีนเขาครับเดทเทรดอยากยึดเหมือนกันครับตรงนี้เพอร์พมูดเข้ามาเคลียร์บ้านเลยครับจะเคลียร์โอ้โหแต่ว่าโดนไปก่อนหนึ่งคนครับอุ้ยแล้วน็อกสอง
อืม โอ้ เอา
เอาเสียหายครับแบบนี้เพอร์พมูด แล้วเหลือธนวัฒน์คนเดียวผมโอ้โหทริกดือฮะ
ทิกดื้อไปสองนะครับลูกซองเนี่ยโอ้โหไซก้านะอีกแล้วนะกระบอกนี้
โอ้โห มาเลยครับแล้วอีอารีนาเฮ้ยอินไซด์เขามาหาพื้นที่แล้วดิ
เฮ้ย
ลงมาตรงนี้แล้วฮาใครครับผมไหลตายวงไปแล้วตรงนี้แล้วหัสวัฒน์น็อกใส่นูรินครับโลซิเตสเปกดมาอยู่ตรงนี้โลซิเตได้มาหนึ่งแต่ว่าโดนสวนมาจากแฟลตเหมือนกัน
ใช่ครับ อืม ช้าไปนิดนึงนะครับตรงนี้ครับและมาแฟลตครับพยายามจะมา retake เขา ห้าจี นี้ได้ครับหัสวัตยิงเจ็บพอสมควรครับและนี่ครับหัสวัตส่ง grenade น็อกแฟลตไปจนได้หัสวัตพยายามจะซ้ำเอาแต้ม kill ให้กับตัวเองได้มาสองแต้ม kill นะครับอินไซด์ครับน็อกปฐมพงษ์มาครับ
โอ้โหอีอารีนาเลยครับตรงนี้ ทิ้งอินไซด์ไว้มาคนเดียวนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยอยู่ด้านซ้ายยังไม่ขับมาเลยครับแล้วหัสวัฒน์ไปซ้ำมันก่อนเลยครับนี่ฮะทีทอนไฟครับผมสิบแต้มคิวไปแล้วผมตอนนี้
โอ้โห ถือว่าติดไม้ติดมือมาเยอะมากเลยครับคิวในครั้งนี้ครับ
แล้วเดทเทรดครับเหลือเบลมอสคนเดียวผมหัสวัฒน์จะปิดเดทเทรดแล้วเรียบร้อยผมเดทเทรดเกมมิ่งจบแบบที่เก้าไปครับแปดทีมสิบหก alive ครับผม
แทบจะครึ่งต่อครึ่งนะครับ
ใช่ครับ
จำนวนเลขตรงนี้ครับ
แล้วสี่ตัวผู้เล่นครบคือ เอ็ม ไอ ที เอช นะฮะตอนนี้
เอ้ยอย่าบอก
เฮ้ย มาแล้วดิ
แต่ต้องคิวให้หมดนะ
โอ้โห
ต้องคิวให้หมดเลยแล้วก็ได้สิบคิว
แล้ว Purple Mood ครับธนวัฒน์ยังอยู่นะ
ครับ
ถ้าลากไปได้อีกสักสองคนนี่แทบจะการันตีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ยกเว้นว่าอีรีนาปิดไก่
เดี๋ยวนะ โอ้มีการยิงรับมาครับ นี่ครับทิกดือครับ หลังจากที่เก็บสองคนจากเพิร์มูดไปได้นะครับ
ใส่ก้าครับผมเมตานี้ลูกซองครับ อัดกันแน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวหายครับ Purple Mood ครับ แต่ว่ายังอยู่ใน position ที่ดีอยู่ครับผมตอนนี้ มีแค่ อีอารีนาครับที่ดูจะไล่ตามเขาทันนะครับสำหรับในเกมนี้ครับ
ใช่ครับ
แต่ก็เหลือ เอ็ม ไอ ที เอช ครับผมแต่ว่าต้องเก็บทั้งหมดนะ
ยิงไล่ใส่ทิกดือไปนะครับรู้ตำแหน่งเลยครับ โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าเพิร์มูดครับต้องไปโฟกัสกับการที่อยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ คือน่าจะต้องเก็บ steal kill ให้ได้เยอะที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ครับผม นี่ฮะ Attack All Round ครับตอนนี้เหลือคนเดียวฮะ โอ ทู Skirt ครับ แล้วจุ่ม Blue Zone phase สี่ครับแล้วเหมือนจะปล่อยแล้วฮะ โอ ทู ครับ โอ้โหปั๊มยามาก่อนครับ พยายามเอาตัวรอดให้ได้มากที่สุดครับผมโอทูสเกิร์ตครับ วงเฟสสี่มันแรงแล้วครับ ดักแมน เอ็ม ไอ ที เอส ครับอยู่บริเวณโนโวเรฟนูเย่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เฮ้ยคิวคอนเฟิร์มดักอยู่นะครับ ตรงนี้โอทูสเกิร์ตขับตรงมาเนี่ยมีโอกาสโดนรับสูงมากครับเพราะขึ้นบันไดมาแล้วจังหวะนี้ขับรถชนเข้ามาครับโอปอนกับโอทูสเกิร์ตยิงรอดใต้รถมาแล้วเขาเปลี่ยนที่นั่งมาแล้วนี่ครับโอปอนเป็นไงโอทูสเกิร์ตไปนะครับ
เป็นช็อตบังคับต้องทำครับผมแล้วคิวคอนเฟิร์มเขาดักรอไว้นานอยู่แล้วแต่นี่ครับผมโรซิเต็ดครับ
โอ้โอ้โอ้
มาจากด้านบนนะฮะเคาะน็อกโอปอนไปครับผมแล้ววงบีบมาแบบนี้ เอ็ม ไอ ที เอส ครับผมหวานแน่นอนครับ
ใช่ครับโอ้แต่เคมที่นายครับขยับมาพยายามจะสเกลใส่ เอ็ม ไอ ที เอส นะครับผม นี่ครับโอปอนตายบลูโซนไปไปที่เรียบร้อยเลยครับทีทอนไฟครับตอนนี้มี สิบสอง คิวในมือเคมไนน์ตี้ไนน์ยิงโฟกัสใส่ Jacob ไปโอ้แต่ดักแมนสวนคืนมาให้ครับน้องเคมไนน์ตี้ไนน์ไป
โอ้โหเอาเลยครับเอรีนาครับแบบนี้ลำบากครับเหลืออินไซด์คนเดียวครับผม แล้วจะปิดเส้นทางนะถ้าอย่างนี้
อืม
มาแล้วอยู่แล้วดักแมนครับ
เฮ้ยเราไม่รู้นะด้านซ้ายมีอินไซด์นะครับดักแมน
ใช่ครับ
เห็นแล้ว
โหและเห็นแล้วครับผมแล้วอินไซด์โฟกัสทีมอื่นอยู่ครับแบบนี้ โอ้โห
รอดยากครับเกมไหนที่ได้ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ครับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับเดินขึ้นมาเคลียร์แล้วครับจะเอาแรกให้ได้ครับและได้ไปครับ Excrozit ครับ
กลายเป็นว่าแบบนี้การันตีนะว่าเอรีนาน่าจะไม่สามารถตามได้ทันนะต้องมาดู เอ็ม ไอ ที เอส เลยครับ อาจจะตามทางฝั่งของ Purple Mood ครับ โอ้โห
โอ้โหแล้ว ขับขึ้นออกมาเนี่ยก็อินไซด์เนี่ยก็มีโอกาสที่ ที ไฟว์ เนี่ยจะโฟกัสเขาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผมเงื่อนไขคือต้องเก็บทุกทีมครับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับมาดูว่าเขาจะทำได้ไหมครับผม เนี่ย อินไซด์ครับ
อืมอืม
โอ้โดนยิงมาจากธีรทรไฟครับผม
โอ้
ด้านบนสองคนครับหัสวัตรกับโรซิเต็ด
โอ้แต่วงต่อไปเนี่ยน่าจะไล่ที่ไม่ให้ เล่นเขา ห้าจี แล้วนะครับ
ใช่ครับ น่าจะต้องลงจากเขาแล้วฮะธีรทรไฟครับผมซึ่งถ้าลงมาแบบนั้นเนี่ย เอ็ม ไอ ที เขาจะรอรับอยู่เลยนะด้านล่างครับ
ใช่ครับ นี่ครับเห็นแล้วไงยิงวัดระยะไปโอ้โหเจ็ดสิบเอ็ด damage โอ้โหต้องลงเลยไม่ไหวให้อยู่ไม่ได้
ให้หัวแบบนี้ครับ Jacob ครับต้องรีบไถลงก่อนเลยครับ
โอ้ยังโฟกัสที่บ้านเห็ดที่อินไซด์มาแปะอยู่นะครับ
ใช่ครับด้านล่างครับ มีด้านของธนวัฒน์ครับ เนียนๆอยู่ฮะ แล้วมีทริคดึงครับผมนิวเฮาส์ครับเหลือหนึ่งตัวผู้เล่นเหมือนกันครับ
ใช่ครับ เหลือ สิบสอง อะไรเท่านั้นนะครับ เจ็ด ทีมครับเห็นคิวคอนเฟิร์มมาจะตัดไปที่เพชรเดชครับยิงเขาใส่ไปดักแมนยิงสวนเพชรเดชขึ้นมาเหมือนกันครับตอนนี้ต้องปั๊ม bandage กันก่อนครับบลูโซเนี่ยอีกสี่สิบวิเนี่ยก็จะเริ่มขยับมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผมนี่ฮะดักแมนครับ เฮสวาวัดระยะตรงนี้ครับผมคิวคอนเฟิร์มครับ set up smoke พยายามจะหาพื้นที่เล่นเข้าวงครับผมแต่ว่าโดนยิงกดมาจากธีรทรไฟครับผมแล้วโลกนันใหม่โลกนันไม้ครับนี่เห็นแล้วยิงสแปมใส่ไม่พักก็หัสวัตรหัสวัตรเคาะอยู่
อื้อหือ
มีหินบังแต่โลกนั้นมาเห็นครับตรงนี้ครับเคาะไป
โอ้แล้วเห็นลาย smoke แล้วด้วยนะครับเฮียทอนไฟครับ เฮ้ย รอ คิว ซี รอ smoke pop มาแล้วป๊อปออกมาแล้วครับตอนนี้แล้วลงนันมาเป็นเออร์ซ่าพาตะลุยมาครับ ระหว่างทางที่ move นะ
โอ้โห แล้วเป็น เอ็ม ไอ ที เอส ครับผมปิดคิวคอนเฟิร์มจบอันดับที่เจ็ดไปเลยครับ อุ้ยแล้วมิดมาดีสี่สิบเอ็ดแต้มแล้วครับ สิบ Alive หักออกเหลือหก หกแต้ม สี่สิบเจ็ด ได้ที่หนึ่งแซงนะ
อืม
อื้อหือ
เฮ้ย ยังไง ทิกดือ สามคิวในมือของเขาครับตอนนี้ ในทีมรวมมีสี่คิวครับ พยายามจะเล่นแบบเนียนๆแล้วนะครับตอนนี้ New House
ใช่ครับผม นี่ฮะทริกดือครับ กับธนวัฒน์ ที เอช ครับ ด้านล่างตรงนี้น่าจะต้องตัดกันเองเลยครับ มีทางเลือกผมนี้ครับเปิดจุดไปก่อนครับธนวัฒน์ครับยิงเรียกครับ เห็นหัวแล้วครับผม เคาะมาเปลี่ยนมาเป็นมินิครับ
เฮ้ย
จะวัดคมระยะนี้ครับผมคูณสี่ของธนวัฒน์เขาข้ามฝั่งไปแล้วครับ
อืม โอ้โหแต่โดนนะทิกดือครับ โดนอีกทีมนึงยิงมาเหมือนกันครับ เลือดเหลือน้อยมากแล้วซีซิลฟี่ปิดงานทิกดือไปนิวเฮาส์ออกเป็นอันดับที่หกครับ เหลือห้าทีมเท่านั้นนะ
ใช่ครับผมนี่ครับวงเฟสที่หกบีบเข้ามาแล้วครับผมมีคอนเวลนอมครับผมซิลฟี่ครับ ตรงนี้มาอินไซด์สเปนน้องหัสวัตครับผมอินไซด์ครับยังเอาอยู่แต่ว่าโดน Excrozit ครับผมแบบนี้อีรีนาจบอันดับที่ห้าไปสี่ทีม
โอ้ โอ้โห
สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ซึ่งธีรทรไฟ ตรงนี้โรเซตต้องโดดมาชุบครับ
ใช่ครับ โอ้
โอ้โห เอ็ม ไอ ที เอส ฮะมาแล้วครับผม
อืม ก็ไม่น่าพอ
อืม
โอกาสต้องคิวหมดจริงๆอ่ะ ถึงจะต้องไปนับใหม่
ใช่ครับต้องคิวหมด
โอ้แต่เพิ่มมูดก็ยังเหลือนะประเด็นอ่ะ โอ้ นี่ครับ ด้านหน้าครับ เป็น ที ไฟว์ สองคนครับ ตอนนี้ เอ็ม ไอ ที เอส ครับ โฟกัสไปใส่ ที ไฟว์ แบบเต็มๆครับ ทิ้งลงนันสมายไว้โฟกัสทางด้านของธนวัฒน์ ที เอช ครับ
ใช่ครับผม นี่ฮะ Excrozit ครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ
อืม มือสไน
มือสนายวัดครับผมนี่ฮะต้องถอยมาก่อน Excrozit
ออกไปปั๊มยาสักครู่ครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวนะ ธนวัฒน์ ที เอช เริ่มจะขยับเข้ามาใน เพลย์โซนแล้วครับ
นี่ฮะหัสวัตครับผม ขึ้นมาฮะ เอส อาร์ เกมค่อนข้างเงียบแล้วตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
จังหวะเฟสสุดท้ายเลยครับ น่าจะเป็นไฟสุดท้ายเลยครับ
เห็นนะ หัสวัฒน์ครับ รู้ตำแหน่งครับ แต่ไปพีคไปยิงออกมาเยอะไม่ได้นะครับ และซิลฟี่ครับ ยูนิคอร์นเวนอม มีโอกาสที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของ เอ็ม ไอ ที เอช เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผมถ้าตัดตัวหลังได้เนี่ยนะฮะ อย่างโรกนันไม้นี่ก็ลำบากครับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับ เอ็ม ไอ ที เอส ก็ต้องการแต้มมากๆเหมือนกันครับผม มาวงเฟสที่เจ็ดครับผมเริ่มบีบแล้วครับตอนนี้
แล้ว Jacob โฟกัสซิลฟี่ซิลฟี่ยังรอดอยู่แล้วไม่ไหวครับ
โอ้โห Jacob
Duckmanz เป็นงานซิลฟี่ไปยูนิคอร์นเวนอมจบอันดับที่สี่ สามทีมทีมไทยทั้งสามทีมครับตอนนี้
ใช่เลยครับโอ้โห เอ็ม ไอ ที เอส กับ Purple Moon ห่างกันสิบเอ็ดแต้มนะ
เหนื่อยอยู่นะ
โอ้โห
เฮ้ยสายใกล้ Jacob แล้วโรสเตด
นี่โรซิเต็ดโอ้โหตัด Excrozit ออกเลยแบบนี้ครับผมเอาแล้วครับธีรทรไฟว์ แต่มาเหมือนกันเสียไปก่อนหนึ่งตัวผู้เล่นของ เอ็ม ไอ ที เอส
ใช่ครับสาม สอง หนึ่งครับตอนนี้ครับ แล้วขอ option หนึ่งลูกไป nade ย้อยไปแต่เหมือนว่าจะเลยไปไกลพอสมควรครับตอนนี้ Jacob โดนยิงกดมาจากด้านบนครับยังไงต่อแล้วอัศวัตครับพยายามจะพีออกไปแล้วโดนยิงกดมาต้องหลบไปปั๊มยากันก่อน
ใช่ครับผมนี่ฮะโรซิเต็ด เจ อาร์ ครับผม Duckmanz ครับพยายามยิงกดตัวด้านบนอยู่เลยครับ โอ้โหธนวัฒน์เขา สบายครับแบบนี้
เฮ้ย
นี่ฮะระเบิดมาพยายามจะเก็บเลยครับ
โอ้แล้วไม่การยิงมาแล้วครับตอนนี้โดน grenade ไปหูอื้อพอสมควรครับยังไงโรสเตด เจ อาร์ ครับพี่มอสพี่มอสพี่ออกไปก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับผม เอาละฮะ Jacob ครับ แข็งจัดเลยครับผมนี่ฮะแฟลตมาก่อนครับ
อืม anti-flash ไปเฮ้ยยังไงหลบพยายามจะหลบมาเล่นจูครับ อืมขาวไปที
นี่ Duckmanz ครับ ขึ้นมาหลบอยู่หลังควันครับผมโรเซต เจ อาร์ ครับ พยายามเนตดักไว้ครับผม Duckmanz ระเบิดสุ่มไปในควันก่อนครับตรงนี้
หน่วงไปเอาเปิด Duckmanz ไปยังไง
ยี่สิบเก้า damage ครับผมปาไปอีกลูกหนึ่งสามสิบ
อือเฮ้ยโอ้โหแฟด
โอ้โหแฟด
แหมนึกว่าจะเกเนตซะแล้วแฟดสองสามลูกขาวจัวยังไงต่อตอนนี้ครับภาษวัตพยายามจะกดจากด้านล่างขึ้นมารถเตเจอาร์น้อง Duckmanz ไปได้ครับ
เอาแบบนี้กลายเป็นสองต่อสองเลยครับผม
เฮ้ย แปลกๆ
เอาแล้วโลกนั่นครับอยู่ตรงนั้นกับธนวัฒน์หรือเปล่าครับนี่ฮะ ต้องมาดูว่าใครออกก่อนนี่สำคัญครับผมแล้ว Jacob ไปน็อกหัสวัฒน์มาได้ Jacob สเปรย์ปิด้ธีรทรไฟแต่ว่า
โอ
โอ
โหแล้ว
้
ห้าสิบแปดแต้มน่าจะได้แล้วครับ
เรียบร้อยครับแบบนี้ฮะ
ยังไง
อุ้ยแล้วธนวัฒน์จะเอาด้วยเหรอ
จะบี
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหธนวัฒน์ครับโดนกดมายากเลยครับแบบนี้ธนวัฒน์
อืม โอกาสรอดน้อยมากเลยครับตอนนี้ครับ เอส อาร์ กับ เอ็ม เค สิบสี่ ครับโฟกัสไฟอยู่
โอ้แล้ววง
บูโซนบีบมาด้วยนะครับน่าจะรอดไม่ไม่ยากแล้วยากเกินไป
บีบมา ยากเกินไปแต่ธนวัฒน์จะเสกไหมไม่ไหวครับผมเป็น เอ็ม ไอ ที เอส ครับผมปิดไก่ในเกมสุดท้ายไปได้เลยครับ
โอ้โอ เคเห็นคะแนนแล้ว